เขาเป็นอย่างอยู่
ร้อยแล้วครับ มากินเนาะ
Já lançaram a do Kel, também a do Titanic. Agora eu tô
สวัสดีครับ ผมอยู่กับ เด็กมิตซูนะครับผมวันนี้
ช่องไหนเราเกต
ช่องในโรลิเกตนะครับพบกับช่องในโรลิเกต
วันนี้เรามาทำกับข้าวกินอยู่หอนะครับทุกคน
แล้วมันกลับกล้องเลยวะ
มาครับทุกคนแปลหน้าให้นะ
บอกมันกลับกล้องยังไงก่อน
คือดีดีลูกมึงต้องจากทางนี้เออ
วันนี้ เราก็มาทำกับข้าวครับลูกชิ้นแฟนสาวเอามาให้ครับ
ชิ้นครับลูกชิ้น
<laughs> นี่ครับตำแตงครับ ตำแตงครับ ลูกชิ้นทอดครับกำลังจะทอดเลยครับร้อนๆมาครับมา โอ้โหบรรยากาศ โคตรชิลครับเด็กหออะครับ
องอายทั้งยาวทั้งใหญ่หวานหอมอร่อยถูกใจสิกินกับหยังกะแซ่
โปโลเน่า
บ่ว่าสิตำหรือทำได้หลายแบบ
กรอบครับเออ
กินกับหยังกะแซ่
ทางไก่
บ
ขั้นตอนเท่ากับเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว บักแตงทั่วดัง
กินกับหยังกะไข่
ตั้งตั้งกล้องนี้แก้วนะครับ
บักแตงบ่ครับบักแตงตรงตรงบักแตงตึงตึงขายแตง
เจ้า
อ๋อเดี๋ยวเป็นไรก็ใส่โคก
บ่ได้ทะลึงบ่มีเงินสดโอนใจก็ได้
เอาก็ลงเลยอันเก้าอันเก้า
บักแตงบ่ครับ
ปลาครับ
น้ำปลาตาสิง
น้ำปลาร้า
นี่
น้ำปลาร้าตาสิง
อ๋อตามมาเลย
ไม่ทานไม่ลองไม่รู้ตับไก่ตับหมูน้องจะติดใจ ไม่ต้องเหนื่อยเพราะพี่ทำให้ฝีมือพี่ชายไม่ตามกระแส
ที่เราล้วงเลยนะ
รับรองอร่อยแน่ๆรับรองอร่อยแน่ๆขนาดตุ๊กแกยังต้อง
เชฟเชฟ ทำกัน กินครับโอ้ยครับ
เป็นวันที่บ่าวเฒ่าสิกินจุครับ
กลาง
เอ้าครบรอบเดือนหนึ่งพอดี
เสร็จแล้วนะครับโอ้ยไปละ
ทอด ชิ้น
ปิ้งตับกันนี่ เออทะโลกับ
ปิ้งตับมะลายยายำ
ทะโลกับหมู
ทอดไข่น้ำมันห้าง ตำแตง เราก็ชอบอุ้มแตงเราก็มัก ทอดไข่ อมน้ำมันแต่ถ้าเธออมนั้นฉันก็ชอบ พะโล้เน่าไข่ลูกหนึ่ง
เอา
ลูกชิ้นทอด แบบไข่ฮัมม้า
โอ้ย ลองนี่อ่ะตอนนี้เฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับกะทิมากินเนาะวันนี้โอ้
Já lançaram a do Kel, também a do Titanic. Agora eu tô lançando.